ฝึกการถอยหลังรถ เกียร์อัตโนมัติ ใช้เบรกอย่างเดียวเด้อ ใช้เบรกอย่างเดียว อยากไปขวา หมุนซ้ายอยากไปซ้าย หมุนขวา ถ้าอยากให้มาทางมาทางนี้เราก็หมุนมาขวา หมุนมาทางนี้อ่าอ่าดูดูต่อเลยต่อเลย ใช้อุปกรณ์ในครัวเรือนนะครับที่มี เป็นเสาหลัก อ่าคืนเลยแตะแตะเบรกดิครับแตะเบรก เดินหน้าอ่าต่อพอ ถอยต่อ เอาให้ได้เอาให้ได้ อ่าเข้าเกียร์ถอยหลัง ไปที่ อาร์ อ่า ใช้เบรกอย่างเดียวนะครับใช้เบรกอย่างเดียวไม่ต้องใช้คันเร่ง อันนี้ถัง ถังสี ที่ใช้แล้ว เป็นเสา ให้พี่กับน้องฝึกกันเองนะครับ แล้วก็ถังพลาสติก อยากไปขวาหมุนซ้ายอยากไปซ้ายหมุนขวา ไปถอย เข้าใจแล้วไปเลยเร็ว ผ่านผ่านถอยไปเลย ผ่านดูกระจกหลัง กระจกข้าง ดูกล้องรถรถคันนี้มีกล้องถอยหลัง มามา มาอย่าให้ชนถังนะ อย่าให้ชนถัง อันนี้ห่างสิบเมตร รถคันนี้สี่เมตรกว่า อ้าวถอยถอยได้มองกระจกมองกระจกด้วยอย่ามองดากอย่างเดียวอย่ามองก้นรถอย่างเดียว ฝึกฝึกมองกระจก มา มา อ้าว อ่าถอยไปได้เลี้ยวให้ได้ ไปให้ได้ ไปถอยไป เลี้ยวซ้าย อ่าไปหมุนไปขวา อ่าเบรกแต่เบรกครับแต่เบรกแต่เบรกถ้ารถพุ่งแต่เบรก อ่าถอยมาถอยมา พอ เบรกให้ให้ให้น้องสาวให้น้องสาวต่อ อ่าพี่ช้อน ให้น้องสาว อ่าพี่ชายไปอยู่ด้านนู้น <laughs> ใช้เบรกอย่างเดียวนะลูกใช้เบรกเดียวนะครับ พร้อม อ่าจัดเบาะให้ดีอ่า อ่า อยากให้รถหันก้นมาทางนี้หมุนมาทางนี้ อยากให้ก้นไปทางนู้นหมุนไปทางนู้นอ่า อยากให้รถมาซ้ายหมุนมาขวา อยากให้รถไปขวาหมุนซ้าย อ่า ต่อเลยครับ ไอ้เบิ้งน้องน้ำ ดูกระจกด้วยครับดูกระจกด้วยลูก ฝึกดูกระจกหน้าหลัง อ่าหมุนล้อกลับหมุนกลับหมุนกลับแต่เบรกแต่เบรกเออ อ่านี่ผู้หญิง น้องเป็นน้องนะครับอ่า พี่ดูดูน้องด้วยดูน้องด้วย สองคนพี่กับน้องฝึกให้กัน อ่าเหยียบถังเหยียบถังเบรกเบรกเบรกเดินหน้าเดินหน้า เดินหน้า เดินหน้าเดินหน้า เดินหน้ามา จริงน้องนี่ขับรถเป็นก่อน เดินหน้าลูกเดินหน้ามานี่เดินหน้าเดินหน้า ไอ้เบื้องนอกที่ล่ะ เดินหน้าเดินหน้า เอาไหมอ้าว หมุนขวา เออเออออกไปให้ห่างห้ามชนถัง อ่า เออผ่านแล้วผ่านแล้วครับ ผ่านแล้วครับเอาโค้งอ้อมเลยแต่เบรกแต่เบรกแต่เบรก แต่เบรกครับแต่เบรก ผ่านแล้วผ่านแล้ว เบื้องน้องน้ำเบื้องน้องน้ำ อ้าววนเลยครับวนเลยครับวนเลย วนก้นเลยวนก้นเลยอ่าผ่านผ่าน สวยวงล้อสวย แต่เบรกเลี้ยวขวาดิเออ อ่าถอยมาลูกอ่าสวยคืนล้อคืนล้อเลยคืนล้อเลยคืนล้อเลยแต่เบรกคืนล้อเลย แต่เบรกคืนล้อเลยอ่า สวย อ่าแต่เบรกแต่เบรกลูกแต่เบรกคืนล้อเลยครับแต่เบรกคืนล้อเลย อ่า สวย วงกว้างไปหน่อย <laughs> เป็นลูกผู้หญิง อ่า อ่า โอเค อ่า ช้าๆครับช้าๆครับไม่ต้องเร่งแต่เบรก อ่าเอา เอาวิ่งเดินหน้านะครับต่อไปเดินหน้าเดินหน้าเลย เดินหน้าสลับฟันปลา เดินหน้าห้ามชนนะครับห้ามเหยียบนะครับ อ่าเดี๋ยวจะขยับ ที่เก็บขยะไป ตรงนี้อ่า ให้เหลือแปดเมตรจากสิบกว่าเมตรให้เหลือ ฝึกเดินหน้าถอยหลัง ห้ามเหยียบนะครับห้ามเหยียบนะครับ อ่า ห้ามเหยียบนะครับ สู้ไหมครับบ๊ายบายครับ ห้ามเหยียบนะครับห้ามเหยียบนะครับเหยียบแพ้นะครับ ช้าๆลูกแตะเบรกด้วยแตะเบรกด้วยลูก แตะเบรกด้วย แตะเบรกอ่าโค้งมา โค้งมา ทำไงโค้งมาให้ได้ ผ่านผ่านผ่านแล้ว เดี๋ยวขยับเสาต้นนี้เข้าไปอีก เอาอุปกรณ์ที่อยู่ในครัวเรือนในบ้าน ที่อยู่อาศัยมา เป็นไม้กวาดขยะ เด็กอายุสิบสามกับสิบสี่ปี คนหนึ่งสิบสองกว่าผู้หญิงสิบสองกว่า ผู้ชายนี่สิบสาม คนหนึ่งเกิดปีสองห้าห้าหนึ่งคนหนึ่งเกิดสองห้าห้าศูนย์ มาเลยลูกมา ผ่าน เก่งมากลูกเก่งมาก ต้องให้กำลังใจนะครับเวลาฝึกนี่ต้องให้กำลังใจผู้ ฝึกขับรถ ให้กำลังใจตลอดแตะเบรกถ้ารถพุ่งแตะเบรกครับเลี้ยวซ้ายไป ไปเลย ผู้หญิงจะขับรถเหวี่ยงแรงไปนิดหนึ่ง นี่ตอนนี้คล่องแล้ว ต้องฝึกอายุประมาณนี้นะครับแต่ว่าพอจะขับรถออกถนนสาธารณะ ก็จะต้องให้ถึง ตามกฎหมายที่กำหนดก็คือสิบแปดปีขึ้นไป ตอนนี้ก็ฝึกไว้ก่อน ฝึกชั่วโมงบินชั่วโมงขับไว้ก่อน เก่งมากลูก เก่งมาก ฝึกถอยนะต่อไปฝึกถอยนะครับ ฝึกถอยนะครับ เก่งมากลูกเก่งมาก พอ จอดจอดให้พี่ให้พี่ทีนี้พี่ ผ่านไหมครับ ฮะ พอหรือยัง พักก่อนเนาะ กดยกโป้ ยกโป้ ผ่านไหมไหนไหนดิ อ่าง่ายไหมลูก ง่ายไหมครับอ่าไปจอดด้านหน้าบ้านเราเลย ไปไปไปจอดนู่นๆไปหน้าหน้าใกล้ๆป้าย ไป เดี๋ยวนะจอด อ่า เบรกเบรกเบรก ปลดเกียร์ยังไงครับปลดเกียร์ เก็บประตู ปิดประตูให้มิดชิดเลื่อนกระจกขึ้นครับ ลงพร้อมกันมายืนด้านหน้า ยืนด้านหน้า ยืนด้านหน้าก่อนยืนด้านหน้าก่อน อ่ะมา ฝึกง่ายไหมครับ ฝึกง่ายไหมครับมาหน้าทางนี้ครับ พี่ช้อนเงินคนไหนครับ ช้อนเงินคนไหนยกมือขึ้น ยกสูงพี่ใต้คนไหนครับ อ่าพร้อม พร้อมจะขับออกทางสาธารณะยัง พร้อมแล้วโอ้เก่งโอเคครับ